สวัสดีครับ ผมทูบีบอยนะครับ ผมชื่อเบต้าครับ
ผมชื่อบัตเตอร์นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำ honey jelly รสผลไม้ต่างๆกันนะครับ เย
เย้้
เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบต่างๆกันนะครับ มีน้ำเปล่า น้ำเชื่อม น้ำตาล เจลาติน และไซรัปรสผลไม้ต่างๆนะครับ เราไปลงมือทำกันเลย เริ่มจากต้มน้ำกันก่อนนะครับ
ตอนต้มน้ำระวังน้ำร้อนด้วยนะครับ
ตอนนี้น้ำร้อนนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำตาล น้ำเชื่อม แล้วก็เจลาตินนะครับ แล้วก็คนนะครับ
ตอนคนพี่ๆระวังกันด้วยนะครับ
คนไปเรื่อยๆจนทุกอย่างละลายนะครับ พอทุกอย่างละลายหมดแล้ว เรารอให้มันเย็นตัวขึ้นแล้วใส่น้ำเชื่อมนะครับ ตอนนี้นะครับเยลลี่ของเราเย็นตัวแล้วนะครับ เราจะมาใส่ไซรัปรสต่างๆกันนะครับ ของผมเป็นรสสตรอเบอรี่นะครับ
เป็น รสกีวีครับ
แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ พอเราคนแล้วเรานะครับ เราจะเอาเจลลี่ใส่ในถ้วยนะครับ ว้าวสีมากเลยนะครับผมผมรสสตรอเบอรี่
ผมรสกีวี เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาทำเป็นหลายหลายหลายรสชาติกันนะครับเย้
เย้ เก่งมากเลยครับทุกคน ผมผมรสน้ำผึ้งมะนาว รสชาติน่าจะอร่อยนะครับ
ของผม รส สีม่วงนะหอมมากเลยครับทุกคน ผมไม่ได้ไปเลย ไม่ได้ไปนะ ที่เคยทำอย่างนี้
เบต้าอันนี้นี่เป็นของเบรสอะไร
รสพีช มีไฟด้วย
อืม
ไม่ได้ยังคุณเบย์ ได้แล้ว
อ่า นั่นนะครับทุกคน honey jelly ของเราตอนนี้เราเหลือแค่ขั้นตอนสุดท้ายก็คือเอา honey jelly ทั้งแปดรสชาตินี้เอาไปแช่ตู้เย็นครับ แล้วเดี๋ยวเรามารอดู honey jelly ที่เซ็ตตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาลองชิม honey jelly นะครับดูหน้าตาเลยครับเด้งมากเลย เรามาลองชิมกันนะครับ อร่อย อร่อยมากเลยครับทุกคน เนื้อสับเนื้อสัมผัสมันจะประมาณเด้งหนึ่งเด้งหนึ่งนะครับนิ่มๆอร่อยครับ เราจะมาทำอะไรกันอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับเย้ บ๊ายบายนะครับทุกคน